เศรษฐากำหนดพบบริษัทเอกชนชั้นนำของโลกประชุม World Economic Forum นายกเศรษฐากำหนดพบบริษัทเอกชนชั้นนำของโลกหลายรายประชุม World Economic Forum ปี 2567 เชื่อมั่นดึงดูดการค้าและการลงทุนจากต่างประเทศเข้าไทยได้อีกมาก วันที่ 15 มกราคม นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีกำหนดพบหารือผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกในห้วงระหว่างการประชุม World Economic Forum ประจำปี 2567 เชื่อมั่นการหารือเหล่านี้จะนำมาซึ่งการค้าและลงทุนสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาลให้ไทยในสาขาการค้าการลงทุนที่สำคัญ ซึ่งบริษัทเอกชนรายใหญ่ที่จะพบหารือกับนายกรัฐมนตรี อาทิ ผู้ให้บริการด้านการขยายตลาดตั้งแต่การจัดหาแหล่งผลิตการวิจัย และวิเคราะห์ตลาดการตลาดการขายการกระจายสินค้าโลจิสติกส์ และการบริการหลังการขายผลิตภัณฑ์และสินค้ามากมายหลายประเภท โดยประเทศไทยเป็นหนึ่งในองค์กรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศในด้านยอดขาย และเป็นประเทศที่มีการดำเนินกิจการที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่ม ดูไบพอร์ตเวิลด์ผู้เชี่ยวชาญด้านโลจิสติกส์การขนส่งสินค้า การดำเนินงานท่าเรือการขนส่งสินค้าทางทะเล และเขตการค้าเสรีก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2548 ให้บริการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ 70 ล้านตู้ โดยมีเรือนำเข้าประมาณ 70,000 ลำต่อปี ซึ่งเท่ากับประมาณถึง 10% ของปริมาณการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ทั่วโลก และมีพื้นที่ให้บริการในท่าเรือกว่า 82 แห่งในกว่า 40 ประเทศ Standard Chartered ธนาคารชั้นนำระดับสากล และมีเครือข่ายทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งความชำนาญที่ส่งเสริมธุรกิจที่มีศักยภาพ ให้เติบโตพร้อมเป้าหมายส่งเสริมความยั่งยืน 3 ด้านคือการเงินเพื่อความยั่งยืน Sustainable Finance การเป็นองค์กรที่รับผิดชอบ Responsible Company และการสร้างความเท่าเทียมในชุมชน Inclusive Communities สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล เทเลนอร์บริษัทโทรคมนาคมชั้นนำระดับโลกมีลูกค้าประมาณ 175 ล้านคนใน 8 ประเทศทั่วภูมิภาคนอร์ดิก และในเอเชีย โคคาโคลาหนึ่งในบริษัทเครื่องดื่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นเจ้าของหรือมีใบอนุญาตยี่ห้อเครื่องดื่มมากกว่า 200 ยี่ห้อโดยก่อตั้งในประเทศไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2533 และได้รับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI เพื่อจัดตั้งสำนักงานใหญ่ภูมิภาคในปีพุทธศักราช 2553 เนสเล่บริษัทผู้ผลิตอาหารและเครื่องดื่มชั้นนำระดับโลกมีสินค้าจำหน่ายอยู่ใน 190 ประเทศทั่วโลก โดยมีโรงงานผลิต 344 โรงงานใน 77 ประเทศ รวมทั้งประเทศไทยด้วยทั้งนี้เนสเล่ในประเทศไทย มีแนวทางที่เน้นการขับเคลื่อนสิ่งดีๆเพื่อผู้บริโภค Good for you และการขับเคลื่อนสิ่งดีๆเพื่อโลกของเรา Good for the planet ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลไทย ที่เน้นการดูแลสุขภาพของคนไทย และการดูแลสิ่งแวดล้อม แกล็บผู้ให้บริการจัดส่งการเดินทางพัสดุการเงินการบริหารจัดการธุรกิจ และอื่นๆ ผ่านแอปพลิเคชันเดียว ช่วยเชื่อมโยงผู้บริโภคจากทุกสาขาอาชีพกับผู้ประกอบการนับล้านใน 500 เมืองและ 8 ประเทศ Robber Boss บริษัทเทคโนโลยีด้านการขับเคลื่อนชั้นนำของโลก และเชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภค เทคโนโลยีพลังงานและอาคารดำเนินงานในกว่า 60 ประเทศทั่วโลก และมีบริษัทในเครือมากกว่า 468 แห่ง โดยมีการลงทุนในประเทศไทย รับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI ในปีพุทธศักราช 2557 บริการทดสอบทางวิทยาศาสตร์จำนวน 24 โครงการมูลค่าการลงทุนรวม 6.3 พันล้านบาท 165 ล้านยูโร